บอสบอกว่าวันนี้เงินจะออก7 โมงเช้าให้ ไปถอนเงิน พี่อะฟังบอสไม่จบฟังไอ้น้องแววไม่จบมีความรู้สึกแบบตื่นเต้น นะคะว่าเงินถอนเมื่อวันจันทร์แล้ววันนี้เงินจะออก พี่ก็เลยเข้าไปดู ในแบงก์ของตัวเอง เงินเข้าแล้วจริงๆมีความรู้สึกแบบเฮ้ยขนลุกอะขนพี่จินลุกเลยอะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันได้จริงๆหนึ่งอาทิตย์ที่พี่จินทำมา รับวันนี้ 3,000 กว่าบาท อยากจะบอกน้องๆทุกคน อยากบอกทุกคนว่ามันได้จริงๆ แบบโอ้โห 3,000 กว่าวันนี้เหมือน3 ล้านเลยมันเป็นอะไรที่ ในสภาวะแบบนี้แล้วอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนอะแล้วมันมีเงินเข้ามาเนี่ยก็คือ บอกเลยว่าวันนี้ ตื่นขึ้นมา กับคำพูดที่ว่าหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนวันนี้3 ล้านกว่าบาทพี่จินได้ โหพี่จินถือว่าประเดิมสุดๆกับธุรกิจ Droprich ต้องขอบคุณบอสกุมภาเนาะ ที่ให้ข้อมูลให้ความรู้กับพวกเรา พี่อยากจะบอกทุกคนว่า เข้ามาเรียนรู้เถอะค่ะเรียนซ้ำๆแล้วลงมือทำรายได้ไม่ซ้ำเลย 3,000 แรก เปรียบเสมือน3 ล้านของพี่จินวันนี้เลยตื่นเต้นมากขนลุกแบบขนลุกสุดๆเลย ก็ขอให้กำลังใจพี่น้องๆในทีมงานเราเนาะ ซุปเปอร์ Droprich ซุปเปอร์รวยซุปเปอร์รวย Droprich โอ้ยพูดไม่ถูกตื่นเต้นตื่นเต้น มีความรู้สึกตื่นเต้นเห็นไหมหัวฟูกระเซาะกระเซิง โอเค สู้ๆสำเร็จไปด้วยกันนะเดี๋ยวพี่จะไป กดเงินแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปให้พวกเรานะคะวันนี้ตื่นขึ้นมา โหย feel สุดยอดเลย 3,000 แรก3 ล้านแรกบ๊ายบาย